น่าจะเป็นปีปีแรกๆเลยมั้งครับที่ได้มาเจอแฟนๆในวันเกิดจริงๆด้วย แล้วก็พอแฟนๆมารวมกันเยอะขนาดเนี้ยก็ตกใจเหมือนกันพอพี่เดินออกไปก็แบบอุ๊ยเหมือนแบบคนมาแบบรอเยอะมากๆครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้ได้มีโอกาสฉลองวันเกิดไปพร้อมๆกับแฟนๆด้วยครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง moment ที่ที่ประทับใจมากๆ
ยี่สิบหกขวบแล้วค่ะ ปีนี้มีอะไรพิเศษไหมสำหรับวัยยี่สิบหกขวบ
ยี่สิบหกแล้วครับสิบสองครับ
อ่า
ยี่สิบหกพี่ว่ามันเป็นตัวเลขที่ พี่ไม่ค่อยอยากฟัง
อ่า
ก็ยี่สิบหกครับยี่สิบหกแล้วก็ ก็ดีใจนะครับ ดีใจที่ที่ได้เจอพี่ๆทุกคนตรงนี้ด้วย เหมือนหมายความว่าเหมือนเราเติบโตมาด้วยกันตลอดนะครับตั้งแต่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดจนปีนี้แบบว่าห้าหกปีแล้วที่เราอยู่ด้วยกัน แล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนก็ยังรักแล้วก็ให้การเอ็นดูพี่อยู่เสมอครับ
ของขวัญจากแฟนคลับคือโอ้โหเป็นสวนเลยนะ
ก็ก็เยอะมากๆครับ ก็ตอนนี้ก็เก็บไว้หมดแล้วเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวปีนี้ก็เดี๋ยวจะนำไปบริจาคเหมือนเดิมครับ
จริงๆปีนี้ตั้งใจจะทำบุญอะไรยังไง
ก็คุยกับคุณแม่ไว้ว่าอย่างปีที่แล้วไปบริจาคที่ศูนย์โรคประสาทใช่ไหมครับผมปีนี้ก็อาจจะกลับไปที่เดิมด้วย แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังดูกันอยู่ว่าเราอยากไปบริจาคที่ไหนอีกที่ที่มันแบบว่าเรารู้สึกว่าแบบเราอยากบริจาคเพื่อช่วยเหลือคนเหล่านั้นจริงๆ
มีของขวัญพิเศษให้ตัวเองหรือยังคะปีนี้
ของขวัญพิเศษเหรอครับยังไม่มีเลยยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับ
มีอยากได้อะไร
ก็ อยากแบบพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แล้วเหมือนมีของขวัญพิเศษกับคนพิเศษเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ชอบแบบ ชวนพี่ออนดีกว่าพี่ออน เดี๋ยวพาไปเจอบิวกิ้นเขาจะ take all
อ๋อ
take all ก่อน
มีมีของ
เออแต่ทุกคนลุ้นรอดูเออลุ้นอยู่เอ๊ะเมื่อไหร่จะเห็นไหม
ลุ้นอยู่ว่าบิวกิ้นจะให้อะไร
ให้ของที่พี่รู้สึกว่าพี่ได้ใช้บ่อยๆนะ น่าจะได้ใช้บ่อยๆครับ
มันเป็นแบบที่เราอยากได้
มันไม่มีอะสิพี
อ่า
่ โอ้ยโล่งอ่ะโอ้ย
หมายถึงอะไรอะแหวนหรืออะไร
นิ้วโล่งไปหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ต้องมาครบเซตหรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ
ต้องมาครบเซตไหม
พี่มีสิบนิ้วนะ
ต้องใส่นิ้วไหนอะคะรอใส่นิ้วไหนอยู่
ได้ทุกนิ้วค่ะ ได้ทุกนิ้วเลย
อันนี้คือ ให้กันมาแล้วใช่ไหมคะของขวัญให้หรือยังบิวกิ้นให้หรือยัง
ให้มาแล้วครับบิวกิ้นให้มาแล้วครับ
คุณก็ชอบมาก
ก็ชอบเขาก็ชอบ
เขามี
ครบสิบนิ้วไหมคะครบสิบนิ้ว
เขาให้อะไรหนูก็ชอบหมดแหละพี่
เขาเขามี
มันไม่ใช่แบบว่าไม่รู้เหมือนกันเออ
แล้วเขามีอวยพรอะไรเป็นพิเศษไหม
ไว้พอเหรอครับเขาก็ เขาก็ขอให้เอ่อหนูเป็นคนที่น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
หนูก็เลยบอกให้เขาทำก่อน
แล้วพี่คิดว่าไงบ้างเขาบอกเขาน่ารักอยู่แล้วหรือเปล่า
เขาก็น่ารักพี่เขาก็น่ารักครับ
อ๋อ
บางเวลา
ส่งลูกชาย
ถามถึงบัตรคอนเสิร์ตที่โซเอาแล้ว
โอ้ดีใจครับดีใจมากๆก็ พอผ่านวันเกิดมาก็เป็นวันขายบัตรพอดีเลย แล้วก็ หนูก็หลับยาวเลย คืนนั้นก็ นอนอยู่บ้าน happy ครับผมหลับตื่นมาปุ๊บ บัตรโซเอาตกใจเหมือนกันครับ พี่ๆก็ทยอยส่งตั้งแต่สิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรกันแล้วว่าแบบบัตรเริ่มทยอยโซเอาแล้วนะดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจมากๆที่แฟนๆให้การ support คอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย แล้วก็หวังว่าเราจะได้มี moment ดีๆด้วยกันในคอนเสิร์ต
หลายคนบอกว่าเป็นเป็นความฮอตของบ่าวสาว
เป็นความ
บัตรเออการ์ดมันเลยมันขับร่อนไปขายหมดเร็วมากเลยสามสามรอบยังหมดเลย
ก็ไม่รู้บ่าวสาว บ่าวสาวก็ตอบไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปถามคุณสามี
แต่เขาบอกบ่าวสาวฮอตสุดแห่งปีเลยนะสำหรับปีนี้
สู้คุณออนกับด็อกเตอร์ไม่ได้ค่ะ ดีใจครับดีใจมากๆสามรอบด้วย เป็นครั้งแรกเลยที่พวกเราทำกันสามรอบครับผมก็รู้สึกว่าแบบเออน่าจะน่าจะเป็นอะไรใหม่ๆ ตอนนี้ก็พยายามเตรียมโชว์กันอยู่อย่างเข้มข้นมากๆครับ มีการซ้อมอะไรกันแล้วเรียบร้อย
จะมีเพิ่มรอบไหมคะ เพราะถ้าโซเอาแสดงว่าต้องมีคนพลาดบ้างแหละ
สามรอบก็ไม่ไหวแล้วพี่ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
เออ
ขอกลับไปคิดนิดนึงครับเพราะว่าเวลาทำอยากอยากจะทำให้มันดีที่สุดด้วย
เออ
ไม่รู้ว่าตัวเราจะเหนื่อยกันไปหรือเปล่า เพราะปกติครึ่งรอบเหนื่อยแล้ว
น้องพีครั้งนี้มีหลาย ๆ คนชมเรื่องการระบบต่างๆว่าแบบ happy มาก
ครับผมก็ ทางทีมงานก็พยายามจะจะทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็รวมถึงว่าการที่การที่เราพยายามจะจะทำให้ทุกอย่าง smooth ที่สุด แล้วก็ทำให้การ resale เนี่ยมันน้อยที่สุดด้วย เราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้บัตรไปในในราคาที่ทุกคนควรจะได้ครับ
แต่ของพีตอนนี้ยังไม่ได้มีมิจฉาชีพอะไรมารังควานใช่ไหม คนอื่นจะโดนกันนะคะหลายคอนเสิร์ตขายทีไรก็จะมีมิจฉาชีพมา ปั่นป่วน
อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูทางทีมงานนะครับผมทีมงานก็จะค่อยๆพยายาม feedback เข้ามาว่ามันเป็นยังไงบ้างคือจริงๆทุกๆครั้งที่เราทำงานอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะรับ feedback เข้ามาเพื่อพยายามปรับปรุงให้ทุกอย่างมันดีที่สุดด้วยครับผมแล้วก็จริงๆเรา เราอยากจะบอกทุกคนว่าเราพยายามทำทุกๆอย่างตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการระบบหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เพื่อแฟนๆทุกๆคนจริงๆนะครับ
บัตรโซเอาหมดขนาดนี้แสดงว่า โชว์นี้มันจะต้องแบบว่า ยิ่งใหญ่เป็นโยงานคู่ด้วย
ก็ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง
ยังไงเริ่มกดดันมากขึ้นแล้วเหรอลูก
ก็มีกดดันครับทุกๆครั้งที่ทำงานก็กดดันบ้างครับผมก็รู้สึกว่าแบบเราก็อยากทำออกมาให้มันให้มันดีที่สุดด้วยไม่เขาไม่ต้องกดดันหรอกพี่กดดันตัวเอง
เออคือเราทำมาตรฐานไม่สูงเกินไง
เออ
ก็นั่นแหละสิพี่แล้วไงต่ออ่ะ พี่ว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นอีกอีก mood หนึ่งมากกว่าครับผมเพราะว่า My Pleasure เนี่ยมันคือความความชื่นชอบของพีอย่าง The Wedding Concert มันก็จะมีคอนเซ็ปต์เออมันจะมีคอนเซ็ปต์ของ The Wedding อยู่กับตัวซองแดงแต่งผีอยู่ ก็อยากให้ทุกคนมาดูว่ามันจะออกมาเป็นอะไรประมาณไหน พี่ก็ดูแบบว่า ตัวแบน stage คร่าวๆก็ก็ว้าวอยู่ก็ว้าวอยู่
แต่คุณเป็นห่วงไงว่าเออสถานที่จะตอบโจทย์การทำโชว์ของพีไหมอะไรเงี้ย
คิวอีกที่ไม่ว่าง ไม่ใช่เราก็พยายามจัดคอนเสิร์ตให้ให้ทุกคนมาได้ได้ครบทุกคนเนี่ยแหละ อะไรครับ
list เพลง
เพลงมาครบหรือยัง
list เพลง
list เพลง
list เพลง
หวานเจี๊ยบค่ะ
หวานเจี๊ยบ
วายก็จะหวานกว่าที่ทุกคนเคยมีภาพพีบิวกิ้น
หวานยิ่งกว่าพี่หวานเจี๊ยบค่ะ
วาย
หวานร้อย
พูดแล้วนะ คนยืนยัน
อ๋อมีเสียงสะท้อนเหรอ
ใช่จริง
มันยากไหมพี่พีก่อนแต่ละครั้งในการคิดโชว์ในคอนเสิร์ตแต่ละ
มันยากไหมเหรอครับค่อนข้างยากนะครับพอ พอเราทำไปเรื่อยๆพี่ว่าทุกๆคอนเสิร์ตเลยครับครั้งแรกก็จะยากแบบหนึ่งครั้งที่สองก็จะเป็นความยากอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยรอบนี้เรามาในธีม The Wedding มันก็จะมีความยากของมันอีกรูปแบบหนึ่งด้วยแล้วก็พอเป็นคู่กันเราก็ต้องมา balance ความชอบของเราซึ่งกันและกันด้วยแล้วก็เราพยายามจะทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ให้ออกมาดู smooth ที่สุดให้ดูรู้สึกว่าทุกคนรู้สึกว่าแบบเออ fulfill แล้วได้อะไร moment ดีๆกลับบ้านไปครับ
เพลงนี้จะเน้นไปทางเพลงรักเลยไหมคะ ให้มันเข้ากับธีมคอนเสิร์ต
งานแต่งมันก็เกิดจากคนสองคนที่เขารักกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันก็อาจจะมีเรื่องของความรักบ้าง
อ่า
ไล่
แต่ในความรักมันก็อาจจะแบบมีหลายอารมณ์ไงเราอาจจะงอนเขาบ้างเราก็อาจจะเสียใจบ่อยๆบ้าง เราก็อาจจะแบบ เราต้องมีมาหลาย moment งานงานแต่งเราแบบเราดูวิทยาเราอาจจะร้องไห้บ้างเออ
เวลาเวลางานแต่งเขาจะทำ presentation นะคะ
ครับ
อ่า
เรา presentation เราต้องแบบไล่ตั้งแต่
ตั้งแต่
วัน
ตั้งแต่
day one หรือ
แรก
เด็กๆเลย ไหม
เปล่า
day one หรือ
เออวัน
day
เปล่า
เดวัน
one
เม่นกับตีตี เม่นกับตีตีไง
อ๋อ
แล้วงานแต่งพีเนี่ย
อ่ะ
ใหญ่กว่านี้แน่นอน
อ่า
โอ๊ย
พูดไปก่อนพูดฮะอะไรนะครับ ชุดเจ้าสาวแล้วครับ
อืม
ยาวมาก
อ่า
เมื่อก่อนสิบแปดเมตร วันนี้เท่าไหร่
แปดสิบไม่เหรอที่แล้วบอก
แล้ว
เอาแปดสิบสิบเอาแปดสิบแปดสิบ
ตอนแรกแปดสิบเมตร
อ่า
เมตร
ตอนนี้แปดร้อยเมตร
เออ
แต่ว่าพอขนเข้ามาเนี่ย ใหญ่กว่า stage
เออ
ก็เลยต้องตัดทิ้งละ
เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือเป็นประมาณสามเมตรครึ่ง
เออ มันมีคำถามว่าเออแบบไม่เคยถามเลยว่าทำไมต้องเลือกเป็นเจ้าบ่าวคนนี้อะคะ
ทำไมต้องเลือกเป็นเจ้า
ใช่แบบ
แปลกๆมากเลยค่ะเนี่ย
เออ
ทำไมต้องเลือกเป็นเจ้าบ่าวคนนี้ล่ะครับ
ใช่ เขาเขาไม่ดียังไงเหรอเจ้าบ่าวคนนี้
เขาก็ เขาก็น่าจะเป็นคนที่พี่รักที่สุดนะครับ
เออ
อ่า
แสดงว่าก็แต่งแล้วก็ไม่หย่าใช่ปะ
ใช่
เออหย่าไม่ได้
เออเออเมื่อวาน
แต่ง
แล้วนะ
จะฟ้องหย่าอยู่
แล้วก็ไม่หย่านะ
หย่าไม่ได้
เมื่อวาน
แต่งแล้วก็หย่าไม่
แล้วนะแบบ
เออ
ได้
แบบว่า
ในตัวละคร
อ๋อ
พี่เนี่ยเข้าใจกันผิดเอ
เอ
อ๋อ
อ
อ
อะไรนะครับ
เออเยอะไปนะ
ยังไม่ได้แล้วใช่ไหม
มันหย่าไม่ได้แล้ว
เห็นไหมเนี่ยแสดงว่าหนูต้องเล่นดีมาก
เออ เมื่อวานจะบอกฟ้องหย่าเขาอยู่เลย
ฟ้องหย่าเหรอครับ
อืม
หย่าแน่
อย่าแน่
แต่บัตรบัตรตัวเอาแล้วจะฟ้องหย่าอีกเหรอ
เอออย่าไม่ได้นะ
จบคอนเสิร์ตก่อนเถอะ
อ่า
เออ จะฟ้องเขาหย่าข้อหาอะไรมันต้องมีข้อหาถ้าไม่ข้อหาไม่ไม่นี่พอมันหย่าไม่ได้นะ
เออเออประเด็นอะไรอ่ะเออต้องมีก็ต้องเขาทำผิดอะไรอ่ะ เออ
พูดจาไม่ค่อยดีค่ะ ข้อหาพูดจาไม่เข้าหู
โอ้แต่เขาตามใจเรานะ
เออ เขาตามเออเขาตามใจเราสุดเลยนะ
เออแต่เขาตามใจเรานะ
เขาตามใจหนูหน้ากล้องไงพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ หลังกล้องเนี่ยพอลงปุ๊บขัดขาหนูเลย
อ่า
หนูล้มหนูกลิ้ง
เออ
อ่า
หนูลงไปคาน
อ่า
หนูขอความช่วยเหลือจากเขา
อ่า
เขาก็บอกว่าก็ลุกขึ้นมาเองสิ
ผู้ร้ายมากเลยหนู
แต่แต่ไม่ถึงกับขยมหัวกันเลยใช่ไหมคะ
เออทำไมทำแบบนี้
อะไรนะครับ
ไม่ถึงกับ
คือหนูเกือบลุกขึ้นมาขยุมหัวแล้ว แต่ว่าด้วยความรักที่หนูมีให้เขา
อ่า
หนูเลยรู้สึกว่าแบบพูดดีๆกับเขาดีกว่า
แสดงว่าเรารักเขามากกว่า
อะไรนะครับ
เรารักเขามากกว่า
พี่ว่ามันเข้าข่ายรักเขาข้างเดียว
ว้าย
เออ
เพลงใหม่
ทำไมทำไมเออทำไมทำไมดูมาตีเศร้าแล้วล่ะ
ทำไมเรื่องนี้จบเศร้าล่ะ ทำไมเรื่องนี้จบเศร้าล่ะ
ก็ความรักมีหลายแบบไงครับ
อ่า
ก่อนจะสุขเราอาจจะต้องเศร้ามาก่อน
อ่า
แต่เขาอาจจะไม่ยอมหย่าก็ได้นะ
เออ
เขาอาจจะไม่ยอมหย่าหรอครับ
ใช่
ทนาย
ฟ้องหย่าเลยเหรอ
เออ
ทนายไหม
นี่เป็นหลายอย่างจัง
คือวันนี้หลายบทบาทแล้วเป็นทนายไหม
เป็นหลายอย่างจัง
อยากเป็นทนายด้วยไหม
อ่าโอเคฝากหน่อยครับพี่ อ่ะฝากหน่อย
ได้ครับ
สตรีมมิ่งยังมีนะ
ฝากหน่อยฝากไปรอไปมีความสุขร่วมกัน
ก็ฝากทุกคนนะครับผมไปเจอกันที่เอ่อ Billkin and พี พี กฤษฏ์ The Red Envelope Wedding Concert นะครับผม Presented by jisulife นะครับวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับไปเจอกันให้ครบเลยนะครับที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับผมบัตรตอนนี้หมดแล้วไม่เป็นไรเราก็ยังมี Live Streaming ขายอยู่ ก็สามารถดูพวกเราได้แน่นอนครับ ฝากนี้ด้วยครับ Share a Coke Share a Coke ส่งโค้กให้นะครับ
ส่งโคกให้
ให้ใครนะ
ให้ความรัก ให้เต้าความรัก
โอเคอ่ะความรัก
เออ